สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย มีกระแสเกี่ยวกับเรื่องเหล่าเยาวชนปลดแอก หรือว่าม็อบสามนิ้วทุกคน หรือว่าม็อบประชาธิปไตยที่ใครอยากจะเรียกอะไรก็ เรียกเรียกกันเอาแล้วแต่สบายใจนะครับผม มีการบอกมาบอกว่าเหล่าเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่ออกมาชุมนุมในครั้งนี้ ศาลวินิจฉัยว่ามันคือการล้มล้างการปกครอง ซึ่งอันนี้ผมจะไม่เว่นเวอร์อะไรมากๆนะครับ แต่จะขอพูดให้ฟังเลยว่าการที่เด็กๆเนี่ยเขาออกมาทำเอาออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย จริงๆแล้วพวกน้องๆเขาไม่ได้ต้องการจะล้มล้างสถาบันอะไรเลยนะครับผม แต่ว่าการที่แต่เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยยังอยู่ในลักษณะที่แบบว่าต้องให้กษัตริย์ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือแบบว่าต้องให้กษัตริย์เป็นคนแก้ไขอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเองด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ทำไปแล้วแต่ ก็ยังไม่มีคนสนใจอยู่ดีอ่ะผมก็เลย พูดแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลยแล้วกันทุกคนจะได้เข้าใจ ว่าที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไปเนี่ยว่าทำไมทำไมถึงได้แบบว่าเด็กๆในสมัยนี้ถึงได้อยากให้มีการกระจายอำนาจไม่อยากให้กษัตริย์ลงมาเป็นคนแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียว อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรกับกษัตริย์มากนะผมแต่อยากจะบอกว่า จังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมก็เคยคุยกันไปแล้วว่าถ้าจะให้ถ้าจะให้กษัตริย์ตัวคนเดียวเนี่ยลงไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวคนเดียวเนี่ยเป็นลมตายกันพอดีนะครับท่าน เนี่ยอย่างที่ผมเคยคุยกันไปแล้วเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยว่านะให้กษัตริย์ลงไปแก้ไขปัญหาเนี่ย ทุกจังหวัดเลยเนี่ยสมมุติว่าแก้ไขได้ทุกปัญหาเลยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเวลา เวลาละเวลาละจังหวัดละหนึ่งเดือนเจ็ดสิบเจ็ดเดือนโอ้โห กี่ปีแล้วครับนั่นน่ะ เจ็ดสิบเจ็ดเดือน ประมาณหกปีแล้วนะครับและนี่คือตีเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ทำงานโดยไม่ได้พักนะครับ คุณลองคิดดูให้คนคนเดียวเนี่ยทำงานอะไรต่ออะไรแก้ปัญหาอะไรต่ออะไรโดยแบบไม่หยุดพักอะไรต่ออะไรเนี่ย เป็นลมตายกันพอดีนะครับท่านนี่ก็คือคนคนเดียวทำนะครับ คือไอ้การแก้ปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ยจะให้คนคนเดียวน่ะมามาทำมาทำไม่ได้ คือจริงๆแล้วต้องให้คนที่แบบว่าเป็นคนในพื้นที่เนี่ยออกมาแก้ไขปัญหาครับ ไม่ใช่แบบว่า เอ ไอ อ่ะก็รอแต่กษัตริย์อย่างเดียวแล้วกว่ากษัตริย์จะไปถึงเนี่ยปัญหามันบานปลายอะไรต่ออะไรไปถึงไหนแล้ว อันนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดเลยครับผมว่าที่เด็กๆแล้วผมออกมาบอกกันเนี่ยว่าไม่อยากให้กษัตริย์เป็นคนแก้ไขปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมเกลียดกษัตริย์ไม่ใช่เพราะว่าผมเหยียดกษัตริย์แต่เป็นเพราะว่าคุณลองคิดดูให้กษัตริย์เป็นคนแก้ปัญหาคนเดียวเนี่ยเป็นลมตายกันพอดีนะครับท่าน ให้คนคนเดียวลงไปแก้ปัญหาทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยเหนื่อยตายเลยนะครับผม และถ้าเกิดว่าอะไรนะ เอ ไอ อ่ะก็จะให้แต่กษัตริย์แก้ไขปัญหาเนี่ยแล้วเราจะมีข้าราชการมีรัฐมนตรีมีตำแหน่งทางการเมืองอะไรต่ออะไรไว้ทำมะเขือเปราะอะไรแล้วครับอันนี้ผมขอถามจริงๆเลยเหอะ พวกคนที่ว่าเด็กล้มล้างการปกครองเนี่ยผมถามคุณหน่อยเหอะ เอ ไอ อ่ะอะไรก็รอให้แต่กษัตริย์ลงไปแก้ไขปัญหาเนี่ยกษัตริย์ท่านไม่ใช่ยอดมนุษย์นะครับกษัตริย์ท่านก็คนเหมือนกัน ท่านก็คนเหมือนกันท่านก็มีเหนื่อยมีเจ็บมีป่วยมีพักเหมือนต้องต้องต้องเจ็บป่วยต้องพักต้องนอนอะไรเหมือนกันจะให้ท่านลงไปแก้ปัญหาโซโล่อะไรต่ออะไรคนเดียวไม่ได้นะครับ แบบนี้คือเท่ากับว่าคุณเนี่ยไม่รักกษัตริย์นะครับผมใครที่แบบว่านะยังอยากให้ เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรก็กษัตริย์ลงไปลงไปแก้ปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ยแบบนี้คุณถือว่าไม่รักกษัตริย์ครับผมกล้าพูดอย่างนี้เลยคือคุณกำลังจิกหัวใช้งานท่านน่ะและสำคัญคือคุณก็ไม่สงสารคนที่เขาได้รับผลกระทบด้วย กว่ากษัตริย์กว่าในหลวงจะไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนเดือดร้อนไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับ มันประเมินออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้เลยนะครับผม และที่สำคัญคือถ้าเกิดไม่มีการปฏิรูปอะไรต่ออะไรอย่างที่เด็กๆเขาต้องการกันเนี่ยปัญหาอะไรต่อไปกว่าจะแก้ได้เนี่ยก็ต้องรอพระมหากษัตริย์เพียงอย่างเดียวแล้วลองคิดดูนะครับผมผมก็พูดไปแล้วนะไม่อยากจะย้ำหลายรอบเดี๋ยวจะหาว่าพูดวนไปวนมา ก็คือเราจะให้คนคนเดียวเนี่ยแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ช่วยกันดูแลประเทศนะผม เอ อาร์ เอ อาร์ จะให้กษัตริย์ดูแลเป็นแต่คนคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับผม คุณลองคิดดูให้คนคนเดียวเนี่ยทำงานแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่อเลยเนี่ยท่านตายกันพอดีนะครับโอ้โห ใครที่แบบว่ายังเกลียดยังรังเกียจม็อบประชาธิปไตยเนี่ยหรือกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยคิดสักนิดเถอะครับผมผมรู้ว่าท่านรักกษัตริย์ผมรู้ว่าพวกคุณน่ะรักพระมหากษัตริย์อยากให้พระมหากษัตริย์มีชื่อเสียงอะไรต่ออะไรต่อไปแต่แต่ ท่านต้องทุกคนต้องคิดเผื่อถึงท่านมั่งด้วยว่าท่านเองก็ลำบาก ไม่ใช่ว่าเป็นกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยจะแก้ไขปัญหาอะไรต่ออะไรได้อย่างแป๊บเดียวนะครับผมปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ต้องมีการแก้ใช้เวลาแก้กันไปกันมา และกว่ามันแล้วมันก็ต้องดูผลกระทบอะไรต่ออะไรด้วยไม่ใช่ว่ากษัตริย์เนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดตรงนี้ด้วยผมว่าไม่ใช่ว่าจะรอแต่พระมหากษัตริย์แก้ไขอย่างเดียว ทุกคนก็ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยคนในพื้นที่ก็ต้องช่วยเหลือกันเองด้วย ต้องมีการจัดสรรงบประมาณไปให้องค์การภาคท้องถิ่นเนี่ยบริหารตัวเองแก้ปัญหาได้จัดการด้วยตัวเองจะ เอ อาร์ เอ อาร์ รอแต่ส่วนกลางรอแต่พระมหากษัตริย์อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะผมผมจะลงคลิปนี้แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในแฮชแท็กล้มล้างการปกครองแล้วก็ แฮชแท็กศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยช่วยกันบอกด้วยกันนะครับผมว่า เลิกครับผมไอ้เรื่องที่แบบว่าจะอะไรอะไรก็จะให้กษัตริย์ทำแต่คนเดียวเนี่ยกษัตริย์ท่านไม่ใช่ทาสของพวกคุณนะครับ การที่พวกคุณทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การรักสถาบันเลยแต่เป็นการจิกหัวใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ทางอ้อม ท่านรักประชาชนนะครับท่านก็เลยไม่ออกมาบ่นไม่ออกมาอะไร แต่คุณลองคิดดูถ้าเกิดคุณรู้ว่าพ่อหลวงของเราเนี่ยเหนื่อยสักมากสักแค่ไหนเนี่ยทุกคนก็ต้องกระจายอำนาจให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย สามารถบริหารจัดการปัญหาอะไรต่ออะไรด้วยตัวเองได้ ทำเรื่องเบิกงบอะไรได้ คุณลองคิดดู เนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรอะไรก็ต้องรอในหลวงรอในหลวงเนี่ยในหลวงกับคนในพื้นที่เนี่ยเป็นลมตายกันพอดีนะครับผมเพราะว่ากว่าในหลวงจะไปถึงกว่าในหลวงจะแก้ไขปัญหาและต่ออะไรให้เสร็จเนี่ย ผมไหว้แล้วครับผมไหว้แล้วผมไม่ขออะไรมากแค่นี้แหละ ขอแค่ไหว้นะฟังเด็กมันมั่งจะปฏิรูปอะไรต่ออะไรเนี่ยอะไรต่ออะไรก็จะรอจะรอแต่ในหลวงแก้คนเดียวเนี่ยตายกันพอดีครับผม โอเคผมไม่พูดมากแล้วผมอยากให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยช่วยกันผลักดันเยอะๆด้วยนะผมช่วยกันแชร์คลิปอะไรต่ออะไรเยอะๆด้วยเพราะเนี่ยผมพูดแบบมีอารยะและไร้คำหยาบที่สุดแล้วเนี่ย ขอแล้วครับผมถ้าคุณรักในหลวงจริงเนี่ยอย่าให้ในหลวงทำงานหนักครับผม ให้ท่านได้แบบว่ามีเวลาพักผ่อนมั่งไม่ใช่ต้องลงไปแก้ปัญหาอะไรต่ออะไรอย่างเดียวและปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันนะผม ให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้มีอำนาจในการบริหารจัดการตัวเองเถอะครับผม ก่อนที่ในหลวงเนี่ยท่านจะป่วยหนักแล้วก็ตายเอาเนี่ย ผมขอเตือนแค่นี้แหละ